titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ จากข้อมูลของ Beacon Professional Edition ในบรรดาภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้รับการตั้งตารออย่างสูง มังกรหยกของเซียวจ้านได้ติดอันดับหนึ่งในห้าภาพยนตร์ใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ และมีคนอยากดูสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ซึ่งห่างจากอันดับที่สองมาถึงสามเท่า ในขณะเดียวกัน นักวิจารณ์ภาพยนตร์หยางลู่ยังได้ยกย่องเซียวจ้านในเรื่อง จู่เซียนกระบี่เทพสังหารว่า เขาสามารถแสดงได้ดีมาก ไม่เหมือนนักแสดงหน้าใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์เลย การแสดงของเขามีวุฒิภาวะเกินความคาดหมาย และยังกล่าวชื่นชมเซียวจ้านที่ไม่หวาดกลัว บนเวทีในบทบาทนำแสดงครั้งแรกของเขา การแสดงวรรณกรรมและละครของเขา เป็นธรรมชาติ และศิลปะการต่อสู้ของเขาก็น่าตื่นเต้น บางครั้งเขาก็เป็นคนมีไหวพริบ และน่ารัก เขาสามารถเปลี่ยนจากคนไร้เดียงสา กลายเป็นคนโหดเหี้ยมได้ การแสดงแต่ละชั้นของเขาทำให้เขาเป็นตัวของตัวเอง และการตีความตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ เซียวจ้านยังได้ประกาศการเข้าร่วม ในงานเทศกาลภาพและเสียงออนไลน์ ปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการแล้วว่า เราจับมือกันก้าวไปข้างหน้า เราต่างช่างฝัน และมองไปสู่อนาคตด้วยกัน มาพบกันที่ Tencent Video ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ เพื่อรับชมงานเทศกาลภาพและเสียงออนไลน์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดค่ะ Gucci China ฉบับประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ Intelligent Reg จี คิว ทันทีที่ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ หัวข้อเซียวจ้านบนปก จี คิว กุมภาพันธ์ ได้ปรากฏอยู่ในเทรนด์โลกอันดับที่ สามสิบสี่ รวมถึงได้ติดอยู่ในรายการ การค้นหาที่มาแรงบนเวยป๋อมากถึง ห้า รายการใน สอง ชั่วโมง สรุปก็คือ จี คิว ต้องขอบคุณเซียวจ้าน ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่ทำให้ จี คิว สามารถบรรลุความร่วมมือระหว่างต่างประเทศได้ จี คิว ยังเคยต้องการที่จะร่วมมือกับต่างประเทศมาโดยตลอด แต่ประเทศอื่นๆก็ไม่เห็นด้วย แต่ในครั้งนี้หลังจากการร่วมมือกับเซียวจ้านในที่สุด ความปรารถนาของเขาก็เป็นจริง ซึ่งบรรณาธิการหลิวฉง ได้โพสต์ว่าได้เปิดตัวปกคู่อย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน จากการทำงานร่วมกันครั้งแรก ระหว่างเซียวจ้านและ จี คิว นิตยสารแบบนี้แทบจะไม่ได้นำเสนอปกแบบพับ โดยมีบรรยากาศวรรณกรรม และศิลปะ ภายใต้แสงสลัวๆ เป็นรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ และสิ่งสำคัญประการหนึ่งของผม ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ การระดมทรัพยากรของ จี คิว เวอร์ชันสากล ต่างๆ เพื่อจัดหาศิลปินในประเทศ ปกฉบับเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็เป็นความพยายามของผมมากเช่นเดียวกัน ในเดือนมกราคม ผมได้พบกับเควิน บรรณาธิการบริหารของ จี คิว ไต้หวัน จีนและป๊อป บรรณาธิการบริหารของ จี คิว Thailand ขณะทำงานในงานแฟชั่นยุโรป ผมได้เล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับดาราหน้าปก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของผม และหวังว่าพวกเขาจะสามารถทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกันได้ ซึ่งผลลัพธ์ค่อนข้างดีมาก ฉบับไต้หวันจะออกปกอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนฉบับไทยจะใช้ปกพิมพ์ ผมหวังว่าผมจะสามารถใช้เป็นกระบอกเสียง ให้ใหญ่ขึ้นบนเวทีระดับนานาชาติ พร้อมกับเพื่อนๆมากขึ้นในอนาคต ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้รับการโปรโมทและเปิดเผยร่วมกับ จี คิว เวอร์ชันอื่นๆ รวมถึงเวอร์ชันไต้หวันที่จะตามมาด้วย Digital Cover หรือ อี แม็ก และเวอร์ชันภาษาไทยจะมีการตีพิมพ์ เป็นรูปเล่มหรือ อาร์ พี เป็นหน้าปก อย่างเป็นทางการ การโปรโมท และการเปิดเผยครั้งใหญ่ดังกล่าวก็คือสำหรับเซียวจ้านเท่านั้น เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของแฟนๆแล้ว พวกเขาบอกว่า ใช่แล้ว ปีเตอร์แพนจากไต้หวัน จีนและไทยก็สามารถทำให้เซียวจ้านเฉิดฉายบนเวทีระดับนานาชาติได้เช่นเดียวกัน แน่นอนว่าซูเปอร์สตาร์เซียวจ้านมีอิทธิพลอย่างมากในระดับนานาชาติ โปรเจกต์ใหม่นี้ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ทำให้ปีเตอร์แพนในไต้หวัน จีนและไทยสามารถดูนิตยสารใหม่ของเซียวจ้านได้ในทันที เพื่อทลายขอบเขตและเข้าสู่โลก ปีเตอร์แพนในไต้หวันและไทยมีความสุขมาก ไปพร้อมๆกับกุ้งในจีนได้เช่นเดียวกัน รูปภาพของเซียวจ้านสวยมาก เซ็กซี่ ลึกลับและน่าติดตามอย่างมากค่ะ การเปิดตัวระดับซูเปอร์สตาร์ในครั้งนี้ ยังมีแฟนๆจากต่างประเทศมากมาย และชาวเน็ตยังได้กล่าวชื่นชมบรรณาธิการว่า คุณชงมีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก จริงๆแล้ว เขาเป็นคนเดียวที่สามารถตระหนักถึงแนวคิด ในการสร้างโลกของคุณได้ คุณฉลาดมาก คุณสามารถใช้ดาราดังที่สุด เพื่อจุดประกายความนิยมระดับโลก ชาวเน็ตคนหนึ่งกล่าวว่า เมื่อพูดถึงเสี่ยวจ้าน เสี่ยวจ้านดังมากในประเทศไทย มีป้ายโฆษณาของเขาตามท้องถนน มากมายและพบเห็นในทุกที่ และในครั้งนี้ทำให้แฟนๆต่างชาติรู้สึกดีใจ และตื่นเต้นไปด้วย การวางแผนในความร่วมมือนี้ดีจริงๆ และมีระดับไฮเอนด์อย่างแท้จริง การแสดงออกของเสี่ยวจ้าน สามารถบอกได้ว่า นี่แหละตัวร้ายที่น่ารักและมีเสน่ห์ ภาพที่ถ่ายให้เสี่ยวจ้านนั้น ดูไฮเอนด์และมีบรรยากาศที่ดีมาก และดูเหมือนว่าตัวละครบนปกเดือนกุมภาพันธ์จะมีเสน่ห์และดีที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว เขายังมีชื่อเสียงทั้งในและนอกวงการบันเทิงอีกด้วย การใช้บรรยากาศของภาพในโรงภาพยนตร์ เพื่อเน้นย้ำถึงตัวตนของเสี่ยวจ้าน ในฐานะนักแสดงถือเป็นสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ ทั้งสองฝ่ายสำหรับศิลปินและนิตยสาร มันเต็มไปด้วยคุณภาพหนังระดับไฮเอนด์จริงๆ และในครั้งนี้ได้ทำให้ร้านวีแชทหนาแน่น และขัดข้องอยู่เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ภาพที่ถ่ายโดยเสี่ยวจ้าน ในฉบับเดือนกุมภาพันธ์นั้น เหมือนหนังดังจริงๆ อย่างไรก็ตาม มีแฟนๆจำนวนมากที่ไม่สามารถคว้าได้ พวกเขาจึงได้ส่งข้อความไปที่บรรณาธิการหลิวชง ว่าพี่ชงสามารถจำกัดเวลาไว้ที่สองชั่วโมงได้ไหม ผมยังไม่สามารถเข้าไปได้เลย เซียวจ้านเป็นนักแสดงที่ทรงพลัง มีแกนกลางที่แข็งแกร่งและเปล่งประกาย ในทุกบทบาทที่เขาเลือก เขาได้แสดงให้เราได้เห็นถึงเสน่ห์และจิตวิญญาณของตัวละคร ได้เสมือนจริงมากๆอีกด้วย ในฐานะซูเปอร์สตาร์ เขามักจะใช้อิทธิพลเชิงบวกของเขา เพื่อเผยแพร่ไปในระดับสากลมาโดยตลอด ในขณะที่แสดงตัวตนของเขา เขายังได้เน้นย้ำและส่งเสริมเสน่ห์ของคนจีนอีกด้วย ความเป็นดาราและการแสดงของเซียวจ้านกำลังเฟื่องฟู อิทธิพลระดับโลกของเขาแข็งแกร่งมาก และการดูแลรักษาระดับแฟชั่นของเขาก็ไม่มีใครเทียบได้ สถานะแฟชั่นของเขาก็มีความเกี่ยวข้อง อย่างใกล้ชิดกับอิทธิพลระดับโลก เซียวจ้านเต็มไปด้วยแฟชั่นที่แสดงออกและเป็นดาราระดับโลก ในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ เขามีเสน่ห์ หล่อมาก แต่ก็ดูลึกลับ เขามีพลังในดวงตาของเขา ที่ค่อนข้างน่ากลัวเล็กน้อย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่สามารถแทรกซึมทุกที่ และตรงไปที่หัวใจ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นแววตาแบบนี้ของเขา และในนักแสดงรุ่นเยาว์มาก่อน เมื่อเรามองหน้าเขาประมาณสักสิบวินาที จะรู้สึกถึงความตึงเครียดที่สูงมาก ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวของความฝัน และสาเหตุที่ผู้คนมักจะอยู่ในความฝันนั้น เกิดจากสัญชาตญาณภายในของการสังเกต และเซียวจ้านอีกคนที่ปรากฏในความฝันนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นวิธีที่ดีในการสังเกตของตนเอง ในกระจกเงา ในครึ่งแรกของความฝันแรก เขานอนอยู่บนเตียงและหลับไป นี่คือตัวตนของเขา และสิ่งที่ปรากฏในความฝันก็คือ เขากำลังนั่งอยู่บนเตียงและกินขนมปัง เพราะเซียวจ้านชอบกินขนมปัง จากนั้นเขาก็เดินไปรอบๆห้อง พร้อมกล้องถ่ายรูป เขายืนอยู่ที่ประตูห้องน้ำ พลิกดูหนังสือ และสิ่งที่สะท้อนอยู่ในกระจกหลายเหลี่ยม ล้วนเป็นคนอื่น และเขาในกระจก จากนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอย่างรวดเร็ว ในตอนกลางคืนและเสียงดังปี๊บๆที่ไม่มีคำตอบรับ ทำให้ชายลึกลับชุดดำอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในทางเดินด้านนอกห้อง เมื่อมาถึงจุดนี้ ดินแดนแห่งความฝันก็เข้าสู่ครึ่งหลัง ในครึ่งหลังก็คือ ความฝันในความฝัน ในความฝันครั้งที่สอง ชายชุดดำได้หันหลังกลับและกลายเป็นตัวตนของเขา ส่วนชายที่นอนอยู่บนเตียงก็กลายเป็นตัวตนอื่นของเขา เสียงฝีเท้านอกทางเดินก็ถูกรบกวนอีกครั้ง ทำให้เขาตื่นขึ้นอย่างกระทันหัน จากนั้นชายชุดดำก็เปิดประตูและไม่มีใครอยู่ ในห้องมีเพียงโทรศัพท์ที่เหลือวางอยู่บนเตียง เสียงน้ำที่กำลังไหล พาสายตาเราไปที่ห้องน้ำ แล้วกล้องก็แพลนไปทั่วอ่างล้างหน้า แล้วหยิบตัวสายการบินเก่าขึ้นมา และเซียวจันอีกคนหนึ่ง ซึ่งแต่เดิมก็คือตัวตนของเขา ก็รีบเร่งเข้าไปในรถในคืนที่ฝนตก และรีบจากไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้คืนที่สลัวสลัวและมืดมิด ภายใต้รอยยิ้ม ลึกล้ำแห่งความโล่งใจแปลกๆ ปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขา ภาพสะท้อนในกระจกของความฝัน หลักการก็คือ เวลามีคนฝันก็เหมือนกับการส่องกระจก การไตร่ตรองซึ่งกันและกันในความฝัน ซึ่งก็ได้สร้างผลกระทบทางจิตวิทยาที่พิเศษ ที่ทั้งจริงและลวงตา และเหมือนความฝันแต่ก็ไม่ใช่ความฝัน แต่เนื่องจากความสับสนของเวลาและสถานที่ ตัวละครที่มีตัวตนต่างกัน จะทะเลาะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เข้าใจผิด ระบุผิด ทับซ้อนกัน ระบุตัวตน ปฏิเสธตัวเอง หลงทางและแม้กระทั่งสูญเสียตัวตนในที่สุด เป็นผลให้ในความเป็นจริง ใครก็ไม่รู้จักคุณเท่าตัวคุณเอง ที่มีความตึงเครียดที่น่าทึ่งเป็นพิเศษ ระหว่างความสับสน และความสับสนระหว่างคนอื่นและตัวเอง ในความฝันใครจะรู้จักคุณ ความฝันในความฝัน ยังแสดงออกถึงแนวความคิดทางศิลปะ ของการอยู่ร่วมกันของจริงและเท็จ เท็จและเท็จ ความจริงและภาพลวงตา และความจริงและการโกหกผ่านการแทนที่ อัตลักษณ์อันชาญฉลาดของตนเอง และตัวตนอื่น ในการสังเกตซึ่งกันและกัน ผลักดันให้เกิดเรื่องราวสุดขั้ว กลายเป็นภาพสะท้อนในกระจกของตัวคุณเอง เขาและตัวตนเดิมของเขาค่อยๆสังเกต ซึ่งกันและกันในระดับจิตวิญญาณ ตั้งแต่การระบุตัวตน ความสงสัย ความสับสน การปฏิเสธ การเผชิญหน้ากันอีกครั้ง ค่อยๆระบุและยอมรับตัวเองอย่างสงบ นี่คือทุกรอยเท้าที่ชัดเจนที่ทิ้งไว้ ในกระบวนการเติบโตของเขา ในวิดีโอสั้นๆเพียงไม่กี่นาที เขาก็กลายร่างเป็นนักเดินทาง เขาเต็มไปด้วยความเข้าใจผิด ความสับสน ความยุ่งเหยิง ภาพลวงตา การตัด แตกร้าว แตกสลาย ก่อร่างใหม่ และเกิดใหม่ของการแบ่งแยกระดับสูง ในตัวตนของผู้สัญจรไปมา ที่ดูป่าเถื่อนแต่ก็สดใส การทำซ้ำ สถานการณ์ทางจิตวิทยาก็คือ การควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ และเสรีภาพของตนเอง และผู้อื่นในการสะท้อนเงาตนเอง บางครั้ง ความฝันและความจริงก็ถูกแยกออก จากกันด้วยขอบที่ชัดเจน และบางครั้ง คุณก็ไม่รู้ว่า ในขณะที่คุณกำลังส่องกระจก แต่ใครจะรู้ว่า คนในกระจกก็จ้องมองคุณเช่นเดียวกัน คุณกำลังหลงทางในความฝัน และคนในความฝันก็ไล่ตามคุณอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกัน นี่คงเป็นความหมายของการเดินทาง เวลาเดินทาง คุณจะแวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วก็หลับไป และเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันเสมอ จากนั้นคุณจะเจอคนในความฝัน มองหน้ากัน และแม้กระทั่งเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันอีกครั้ง ดังนั้น เพื่อแสวงหาตนเองและผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง จู่ๆ เขาก็ตื่นจากความฝันแล้วก็รีบจากไป และรีบออกเดินทางต่อไป เหมือนกระจกแต่ก็ไม่ใช่กระจก แต่เหมือนความฝัน นักแสดงเซียวจ้าน บนถนนที่ทอดยาวหลายพันไมล์ ทีละก้าวของเขามีเป้าหมาย และไล่ตามความปรารถนาของเขา ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นการเปิดบทใหม่ของชีวิตของเขาต่อไป และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ